วันนี้เป็นเป็นวันที่เราตั้งกลุ่มโสดาโพธิสัตว์มาครบรอบหนึ่งปีพอดี ผ่านปีแรกมาด้วย ความทรหดอดทนเพราะว่า ไม่ ไม่ยังไม่มีทิศทางชัดเจนที่ผ่านมาเพียงแต่เพียงว่าถ้าเดิมแท้ท่าน เอาแนวทางของทางจือจี้มาบูรณาการร่วมกับแนวของอโศกเนี่ยมันจะทำยังไงให้สังคมไปได้เราก็ทำมาแล้วหนึ่งปีนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะ ได้ช่วยกันถอด ถอดรหัสถอดประสบการณ์ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นมาอย่างนี้ ผมก็เลยสรุปคร่าวๆไปเมื่อสักครู่นี้ให้อาวิชัยฟังว่า
เริ่มประชุมแล้วนะ
เอ่อ ปีแรกเรามีเป้าหมายเหมือนกันว่าเราจะ ช่วยเหลือสังคมแบบไหน
อ๋อเหรอ โอเค
ตามชื่อกลุ่มโสดาโพธิสัตว์ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย
มีโอกาสเข้ามานะ
ก็ช่วยสังคมอยู่ที่ผ่านมาทำได้ก็คือช่วยเด็กที่มีเอ่อเป็นความดีเป็นคนดีอย่างเงี้ยขาดทุนการศึกษาเนี่ยนี่เราก็ช่วยมาเราก็ช่วยคนชราคนสูงอายุที่ลำบากยากจน ที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยเราช่วยมาแล้วประมาณห้าห้าสิบคน แล้วเราก็ได้รับเงิน ได้เงินที่บริจาคมาเนี่ยผ่านโครงการจิตอาสาวรบาทเนี่ยประมาณแสนสี่หมื่นกว่าบาทแล้ว นะครับ เราก็กำลังทำงานต่อไป เราเกิดโรงเรียนโสดาโพธิสัตว์มาหนึ่งแห่งแห่งที่หนึ่งก็คือที่ศูนย์ของอาจารย์พนุ แล้วอีกประมาณสักสามสี่เดือนจะเกิดโรงเรียนโสดาโพธิสัตว์แห่งที่สองที่ที่สัมปะตองที่ผมกับคุณโยทำมูลที่ตรงนี้นะนะ อาจารย์พนุทำโรงเรียนโสดาโพธิสัตว์คนแรกขึ้นมาผมเป็นสาขาที่สองเนี่ย นั่นเราก็บอกว่าเรามีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศ แต่ละที่แต่ละคนองค์ประกอบความพร้อมเหตุปัจจัยความถนัดก็ไม่เหมือนกันก็ค่อยๆสังเคราะห์กันไปว่าที่ไหนจะเกิดเป็นแบบไหนอะไร ยังไงก็เข้าเข้าปีที่สองเนี่ยมันน่าจะมีอะไรเริ่มชัดเจนขึ้น อย่างอาจารย์มานุรับปากผมว่าจะเป็นมูลนิธิเพื่อนร่วมชีวิตสาขาที่สองที่ ที่ประจำทางสงขลาอย่างเงี้ยภาคใต้เพราะฉะนั้นถ้ากิจกรรมของพวกเรามัน แพร่ออกไปในสังคมมากขึ้น คนทางภาคใต้บริจาคก็รับก็บริจาคผ่านมาทางสาขาที่สองงบประมาณที่ได้มาเราก็ให้ส่วนนั้นไปทางสาขาที่สองเป็นหลัก ถ้าเหลือผ่านมาส่วนกลางหรือไปที่อื่นเราค่อยว่ากัน ฉะนั้นตอนเนี้ยโดยภาพรวมๆก็คือหนึ่งเรามีสมาชิกในรายกลุ่มเนี่ยประมาณ สักยี่สิบกว่าคน แต่ที่เข้ามาทำงานจริงๆที่มีเวลาเนี่ย ประมาณไม่เกินสิบคนที่เหลือก็อ่านข่าวบ้างอะไรบ้างอาจจะช่วยอยู่เงียบๆอันนั้นเราไม่รู้ ก็ก็ถือว่าดีแล้วก็เราเรามีโรงเรียนโสดาบริษัทหนึ่งโรงเรียนผ่านมาแล้วเรามีศูนย์อบรมหนึ่งโรงเรียนที่คือที่สงขลา แล้วเราก็มีมูลที่หนึ่งแห่งอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็กำลังช่วงนี้ระหว่างกำลังก่อสร้าง ที่พัก ที่พักของผู้สูงอายุอยู่วันนี้ก็ลง ถ้าเป็นทางเลิกถ้าเป็นทางนอกเขาก็เรียกว่า อะไรปักเสาเอกลงไปแล้ววันนี้เริ่มทำกันแล้วนะ แล้ว ท่านเดิมแท้ท่านบอกว่า ถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยให้พยายามกระจายข่าวให้คน ญาติธรรมหรือคนข้างนอกที่เขา เขาน่าจะเห็นแล้วว่าเราทำดีแล้วก็จะช่วยงบช่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เริ่มกระจายข่าวได้ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะ ให้มันเราก็เลยคุยกันคร่าวๆแล้วก็ก่อนก่อนพิจารณาต่อไปก็คือ ตอนเนี้ยคุณดาเริ่มก็ประชุมอยู่ด้วยคุณดาก็กำลังเดินทาง มาจังหวัดเชียงใหม่มามากิจกรรมของสันติอโศกประมาณ สามสี่ วัน เป็นน่าจะเป็นเครือข่ายเกี่ยวกับเรื่องไร้สารพิษอะไรสักอย่างเนี่ย เราพรุ่งนี้เช้าผมกับคุณโยก็จะทำอาหารไปทานร่วมกับพวกเราจากสันติอโศกที่ที่มา อยู่ไกลจากบ้านผมประมาณหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงขับรถนะ โอเคนะครับว่าคร่าวๆก็มาวันนี้ไป เอาเรื่องเข้าเรื่องวันนี้ก่อนเรื่องที่จะแต่ละท่านก็เล่าส่วนตัวมาละ ตอนนี้เรามีเรื่องเรื่องที่พิจารณานะครับเรื่องพิจารณาเนี่ย วันนี้เรามีเคสที่พิจารณาเนี่ยของท่านเดิมแท้ในสองเคสนะครับ เราคุณโยนี่หนึ่งเคส ของอาจารย์พานุมีเคสเรื่องการศึกษาหรืออะไรเสนอไหมครับ
มีผู้เสนอมาแล้วครับ แต่ว่าผมต้องตรวจสอบก่อนครับก่อนเสนอให้หมู่กลุ่มพิจารณาครับ ครับ
วันนี้มีมีเสนอหนึ่งเคสหรือเปล่าฮะหรือว่าไม่มี
ยังยังครับยังครับก็คือยัง ยังต้องตรวจสอบดูครับว่าครอบครัวของเด็กเป็นยังไงบ้าง ก็คือผู้เสนอก็คือผู้ที่มาร่วม อบรมจิตอาสาโสดาโพธิสัตว์คราวที่แล้วครับเขาเป็นผู้เสนอ ทีนี้ผม ผมขอลงพื้นที่ไปดูสักหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยเสนอข่าวต่อไปครับ
เคสนะครับ เคสที่หนึ่งเนี่ยได้ส่งรูปเข้าไปดูแล้วในกลุ่ม ก็คือเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่กับแม่เขา ชื่อ
เด็กหญิงจุฑาทิพย์
เด็กหญิงจุฑาทิพย์นะครับ แล้วก็
ที่อุบล
อยู่ตำบลเกษมอำเภอตะการพืชผล อันนี้ผู้เสนอเนี่ยคือคุณยวน ซึ่งเขาเป็น เป็นระดับญาติธรรมนับสิบปีเลย แต่ปัจจุบันนี้เขาเข้าไปช่วยทางด้านโบสถ์คริสต์ แล้วก็นำเสนอมาแล้วหลายเคส แต่คราวนี้เขานำเสนอสี่เคส แต่ผมบอกเอาค่อยๆไปค่อยๆไปเอาสองเคสก่อน นะก็จะเป็นเคส เด็กคนนี้ซึ่งซึ่งอยู่กับแม่แล้วก็ยากจนครับ แต่ว่าเด็กเนี่ยมี มีมีคุณธรรมมี ลักษณะถูกต้องตามมาตรฐานที่พวกเราอยากจะสนับสนุน นะครับ นี่เป็นกรณีที่หนึ่ง ส่วนกรณีที่สองเนี่ยเป็นเด็กเด็กคนคนที่หนึ่งคนนี้นะครับ มีการเรียนดีถึงขนาด สามจุดหกแปด เป็นเด็กกตัญญูและช่วยเหลือยายทำงานบ้าน ไม่ไปเที่ยวไหนเลยเป็นเด็กที่มีน้ำใจกับเพื่อนและมีนิสัยชอบแบ่งปันกับคนอื่นอันนี้ตรงสเปคเราเลยนะครับอยากจะขอเสนอไว้ ส่วนคนที่สองเนี่ยเป็นเคสที่เราเคยเคยให้ไปแล้วแต่ว่าเราก็เว้นไปแล้วหลายเดือน ตอนนี้คุณยวนก็บอกว่าเขาเขาเขานั่งเขาเอ่อนั่งติด ติดอะไรวีลแชร์เนี่ย นะก็ยังลำบากอยู่แล้วก็เป็นจิตอาสาที่ช่วยงานโบสถ์อย่างเต็มที่เลย เอ่อชื่อเนี่ยผมลืมชื่อละนะครับเป็นคนเดิมที่ใส่แว่นแล้วก็นั่งติดนั่งติดวีลแชร์ก็อยากจะขอเสนอว่าให้ย้อนกลับมาให้เขาใหม่ได้ไหมนะครับ ก็ขอเสนอไว้สองคนนี้ก่อนนะครับอีกสองคนเนี่ยเดี๋ยวไว้ทีหลังน่าจะเป็นเดือนหน้า ครับ
ท่านเด็กหญิงจุฑาทิพย์ได้เรียนชั้นอะไรพอทราบไหมครับ
เออไม่ไม่ทราบเลยเขาไม่ได้ให้ข้อมูลมานะ
มัธยมใช่ไหมมัธยม อ่าท่านเห็นดูรูปน่าจะเป็นมัธยมนะ
ครับ
นั่นก็มีท่านเดี๋ยวผมให้ข้อมูลเสริม
โตโตพอสมควรแล้ว
ครับ
ผมจะให้ข้อมูลเพิ่มทีหลัง
ลงท่านท่านเดิมแท้วันที่
ให้ข้อมูลเพิ่มทีหลังนะครับ
ครับ อธิษฐานที่ผมก็รู้ว่าได้ทีหลังก็ได้ผมจะได้เก็บเข้าฐานข้อมูล
ครับดีครับ
ลงท่านเดิมแท้เสนอมาสองเคสนะครับคือเด็กหญิงจุฑาทิพย์อยู่ที่จังหวัดอุบล นะครับเป็นเด็กที่มีการศึกษา ดีเรียนดีแล้วก็มีคุณธรรมตรงตามคุณสมบัติที่เรากำหนดไว้แล้วก็อยู่กับคุณแม่ที่ยากจนนะครับ ส่วนเคสคุณเด็กหญิงจุฑาทิพย์นี่เป็นเคสใหม่
ครับเป็นเคสใหม่
นะครับแล้วเราก็ถ้าจะให้การศึกษาก็คือ เดือนละห้าร้อยบาทเริ่มต้นที่สามเดือนก่อน ก็เป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนเคสที่สองเป็นเคสของ เอ่อ
หญิงพิการ
ศิษย์เก่าที่ คนพิการที่นั่งวีลแชร์มานะครับแล้วก็ เป็นคนที่จิตอาสาด้วยครับนอกจากพิการแล้วก็ยังช่วยงานจิตอาสาสังคมด้วยนะครับตรงนี้เป็นเคสที่ขอเสนอต่ออีกครั้งที่สองก็คือห้าร้อยบาทสามเดือน ทั้งสองเคสนี้มีท่านใดจะสอบถามท่านเดิมแท้เพิ่มเติมไหมครับ ถ้าถ้าไม่มีเนี่ยนั่นขอเสียงอนุมัติเลยครับ คือเที่ยวนี้เรามีโควต้าได้สี่คนวันนี้ขอมาได้ขอมาไม่เกินโควต้าครับ ขอเสียงอนุมัติเลยครับ
อนุมัติครับ
ต้องการจะ
อนุมัติครับ
สี่เสียง
อนุมัติค่ะ
และ
อนุมัติค่ะ
ด้วย ทั้งนี้ธนาคารเจมส์เป็นน้องชายของพี่ออน
เท่ากับ เท่ากับโอเคเกินครึ่งแล้วก็ถือว่าอนุมัติเดี๋ยวผมจะได้พรุ่งนี้ผมก็จะโอนเงินให้ที่ไปที่ท่านเดิมแท้ครับผม
อนุมัติค่ะ
พรุ่งนี้ผมจะโอนเงินไปที่บัญชีท่านเดิมแท้นะครับเป็นเงิน สามพันบาทสำหรับของเคสนะครับ
ครับผม
ของโยอนุมัติหรือเปล่าคะเนี่ยเดี๋ยวโยติดประชุมอีกห้องหนึ่งด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณโย คุณโยตอนนี้ช่วยนำเสนอรายละเอียดเท่าคร่าวๆเท่าที่พอรู้หน่อยครับเชิญครับ
คุณยายนะคะก็เป็น ผู้สูงอายุค่ะ ยากจนติดเตียง แต่ว่าโยยังไม่มีรูปไม่มีอะไรรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ตามมาอีกวันสองวันนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลย
คุณยายอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนครับ
อยู่ที่สันปะตองเนี่ยแหละค่ะชุมชนบ้านป่าลานค่ะ รายละเอียดเดี๋ยวจะตามให้มันยังไปวันนี้เด็กมันไม่ทำไม่ได้ไม่ได้พาเด็กไปทำคลิปตามหลักโยรู้ว่าต้องทำคลิปมาก่อน แต่ขอพิเศษแล้วกันเพราะมันยุ่งมากๆเลยเที่ยวเนี้ย
คุณยายป่วยติดเตียงหมายความว่าที่คุณโยจะขอนี่คืองบการเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ของใช้และคุณยายถูกไหมครับโอเคครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละแล้วก็
ไม่ใช่การศึกษา
ครอบครัวเขาไม่ไม่มียาเสพติดอะไรพวกเนี้ยค่ะ เข้าเกณฑ์อ่ะ
ท่านใดไม่มีอะไรถามก็งั้นขอเสียงรับรองครับ
ครับอนุมัติครับ
อนุมัติค่ะ
สองท่าน
อนุมัติค่ะ
มันครับ โอเคเท่ากับวันนี้เราอนุมัติไปสามเคสนะครับจากงบประมาณที่เรามีห้าเคสก็ไปสมทบงวดหน้านะครับ แล้วก็อนุมัติผ่านไปแล้วเราก็จะได้ดำเนินการไป วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา เรามีเวลาครึ่งชั่วโมงเราประชุมเลิกกันสองชั่วโมงนะครับ ตอนท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะตอนท้ายเนี่ย ก็จะมีเรื่องอะไรคุยกัน แต่ช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นรายการหนึ่งหนึ่งนาทีนะครับก่อน ก่อนจากแต่ละคนก็หนึ่งนาที หนึ่งนาทีที่มีอะไรจะพูดกันแล้วตบท้ายด้วยการให้ข้อคิดปิดประชุมนะครับ ทุกๆทุกๆการประชุมแต่ละเดือนเนี่ยเราจะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้อา ให้ข้อมูลด้วยก่อนว่าขอเชิญอานามิตรนะครับหรืออาวิชัยเป็นคนให้ข้อคิดปิดประชุมตอนเลิกนะครับ ก็ เราไม่อยากใช้คำว่าเหมือนกับให้โอวาทอะไรเพราะเราใช้คำว่าให้ข้อคิดปิดประชุมนะครับอาวิชัยก็เตรียมเรื่องมาแล้วกันตอนสุดท้ายนะครับหลังจากคนละหนึ่งนาทีนะครับ อาจารย์อวิชัยได้ยินอยู่ไหมครับ
ทราบครับ
โอเคครับ นะครับไว้ช่วงท้าย ครับช่วงนี้ท่านใดมีประเด็นไหนนำเสนอไหมครับ
เอ่ออยากจะให้สรุปว่าที่เราไปจัดค่ายที่ภาคใต้น่ะพวกเรารู้สึกคิดถึงอะไรยังไงบ้างสรุปสักช่วงหนึ่ง
เพราะนั้นผมก็จะเอาประสบการณ์กับความรู้ตรงนั้นน่ะ มาหารายได้ให้กับ ผู้ที่กับศูนย์โสดาบริษัท ที่เชียงใหม่ด้วยกัน อบรมคน ตอนขยะขยะรีไซเคิลแล้วผมก็รับจะรับบริจาคคนในพื้นที่ด้วย ใครมีของเก่าของเหลือใช้ซึ่งจะไปขายแปรรูปยังไงเนี่ยผมพอจะมีความรู้อยู่ก็เชื่อว่ามันจะเป็นรายได้หลักตัวหนึ่งที่จะเข้ากลุ่มโสดาบริษัทของเรา ก็เหมือนกับที่ทางจือจี้เขาทำตรงนี้ผมก็ไปดูไปดูเหมือนกันที่ท่านเดินแพ้มาไปแล้วเราก็เคยทำที่สันติอโศกมากับมือเนี่ย ก็ว่าจะเต็มเรื่องขยะ รับบริจาคขยะหลังจากปลูกบ้านเสร็จก็จะเริ่ม ตั้งศูนย์เรียนรู้แล้วก็จะ น่าจะสิ้นปีไปแล้วน่าจะรับบริจาคได้ละมีรูปธรรมอะไรชัดเจนนะครับ พอดีพอมีผู้สูงอายุเข้ามาอยู่ด้วยเงี้ยก็ไม่อยากเขาเหงาก็ให้เขานั่งคัดแยกขยะไปด้วยอะไรไปด้วยก็จะบูรณาการอะไรหลายอย่างเข้ามาด้วยกันครับ โอเคนะครับมีท่านอื่นอะไรมีเสริมไหมครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ให้ผู้สูงอายุมานั่งแยกพลาสติกแยกอะไรกันท่านมันจะได้ไม่เหงา โอเคครับไม่ถ้าไม่มีท่านใดเสริมเราก็จะหนึ่งนาทีนะครับจะหมดเวลาแล้ว เอาเชิญเจ๊จูก่อนครับหนึ่งนาทีมีอะไรให้ข้อคิดครับ
อืม โอเค <laughs> ไม่ได้คิดไว้ ฉันเป็นคนพูดไม่เก่งอ่ะ ให้คนอื่นพูดแทนได้ไหมคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อาจารย์พานุครับเชิญครับหนึ่งนาทีครับ
ครับ ผมคิดว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมือง สถานการณ์ประเทศเราเนี่ย วิกฤตน่าเป็นห่วงนะครับ การศึกษาก็ล้มเหลวเราพูดได้นะครับว่าตอนนี้ พรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลก็จัดค่าย พาเด็กเยาวชนไปอบรม ยัดเยียดความคิดในเรื่องล้มล้างสถาบัน นะครับ ดอกเตอร์อานนท์ออกมาพูดนะในท็อปทีวีนะครับ ท็อปนิวว่า อาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยแปดสิบถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาพระมหากษัตริย์นะครับ อันนี้ค่อนข้างชัดว่าบ้านเมืองนี่อยู่ในภาวะแบบนี้นะ ส่วน ในเรื่องของความเป็นไป ของชีวิตผู้คนโควิดมาเนี่ย ทำให้คนนี่วังเวง นะพึ่งตัวเองไม่ได้เพราะว่าการท่องเที่ยวมันครอบงำไปทั่ว ตอนนี้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงดูเหมือนว่าจะเป็นที่พึ่งหวังแต่ผมนี่ทำงานอบรมอย่างนี้อยู่เนี่ย ก็ใช้ วิกฤตเป็นโอกาสครับใช้โควิดเนี่ยว่าโควิดมาเตือนเราว่าต้องพึ่งตนเอง งั้นเวลาสอนหรือสาธิตให้คนพึ่งตนเองได้ นะมันตอบโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นโสดาโพธิสัตว์เนี่ย ผมคิดว่า เป็นพลังสำหรับผมนะผมรู้สึกมีพลัง มีพลังอย่างยิ่งเลยที่จะสื่อสารออกไปว่า แค่เรามีศีลห้าใช้ชีวิตให้ดี มั่นคงอยู่ในศีลธรรม ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ ท่านพุทธาก็เคยกล่าวเอาไว้ งั้นแค่เพียงเรามีศีลห้า นะและมี โพธิสัตว์ นะ ก็คือมีจิตใจที่เมตตาเอื้อเฟื้อแบ่งปัน นะมีประโยชน์ตนที่ถึงพร้อมแล้วก็ทำประโยชน์ท่าน ควบคู่ไปด้วย เพียงเท่านี้ชีวิตก็มีความหมายแล้วนะครับผมก็มีความหวังครับว่าสักวันหนึ่งดอกไม้จะบานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้นมากมายเต็มแผ่นดินสาธุครับ
สาธุครับ
ครับ ครับ ผมก็ให้ข้อคิดนิดนึงนะครับติดตามผมตามเรื่องเศรษฐกิจโลกอยู่นะผมชอบเรื่องฐานข้อมูล เอ่อจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันเกิดความเคลื่อนไหวใหญ่สอง สองประเด็นหนึ่งก็คือ เจ้าของกองทุน ระดับโลกนะครับ ส่งสัญญาณแล้วว่าทิศทางของโลกข้างหน้าจะเป็นเขาเรียก economy business ก็คือ economy แบบ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ส่งสัญญาณมาแล้วก็ก็แปลว่า ธุรกิจที่ตั้ง เป้าว่ามันจะรวยมากๆลงทุนเยอะๆเนี่ยต้องปรับกระบวนกันหมดเลย อันนี้นี่เป็นข่าวใหญ่มากระดับนักธุรกิจนะครับเพราะว่ากองทุน hedge fund ระดับโลกเลยอันดับหนึ่งเลยเนี่ย ประกาศออกมาเลยว่าทิศทางของโลกข้างหน้าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ต้องลด หรือว่าสินค้าต่างๆก็จะ ต้องชะลอตัวนะฮะ แล้วตรงนี้ที่สนับสนุนตรงนี้ก็คือบิลเกตประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะครับว่า เขาได้ขายหุ้นที่เขาถือครอบถือครองอยู่เนี่ยจำนวนหลายๆหมื่นบริษัททั่วโลกเนี่ย คือบิลเกตเนี่ยไปซื้อหุ้นไม่หมดอ่ะพวกนี้ฉลาดเขาเทขายหุ้นออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้เขาประกาศแล้ว เป็นการส่งสัญญาณว่าธุรกิจจะเริ่มชะลอตัวลงไปแล้ว เพราะว่าคนป่วยโควิดไม่ได้ลดลงเพราะนั้นโอกาสที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปทั่วโลกหรือค้าขายจะ กลับมาเฟื่องฟูหมดเนี่ย คงจะยากมันบิลเกตตัดสินใจเทขายหุ้นออกไปขนาดนี้หันกลับมาถือเม็ดเงินสดแทน ตรงนี้สอดคล้องกันหมดเลยว่า ข้างหน้าโลกจะเป็นแบบพึ่งพาตัวเองคนจะเดินทางไปมาหาสู่กันน้อยลงนั่นทิศทางที่พวกเราทำมาตรงเนี้ย ถูกต้องละทั้งประโยชน์ตนเราก็ได้ประโยชน์ท่านช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดเราเดินเราไม่ล้าสมัยแล้วเราก็เดินไปกับเหมือนกับบิลเกตของคุณเนสปันแล้วนะครับ โอเคท่านเดินแท้มีอะไรครับก่อนที่ท่านก่อนที่อาจารย์อานามิตจะปิดประชุม
ผม ผมผมผมไม่มีอะไรครับผมปลื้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 มประทับใจอย่างเดียว
โอเคดังนั้นก็เชิญอานามิตครับให้ข้อคิดปิดประชุมครับเชิญครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับท่าน เพราะที่ผมฟังมาถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าประทับใจทุกท่านนะ ไม่ว่าอาจารย์ภานุ อาเสก อาจารย์เดิมแท้ก็ ขอบคุณกันประจำอยู่แล้ว อยู่ใกล้กัน ความจริงข้อคิดที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วแล้วมีในตัวจริงของแต่ละคนอยู่แล้วซึ่ง โลกทุกวันนี้ปัญหาใหญ่คือ ความทุกข์เนี่ยมันเด่นชัดขึ้นทุกทีอ่ะแล้วมันเป็นโจทย์ที่ คนจะเห็นความจริงตรงนี้ แล้วโดยสัมผัสด้วยตัวเองโดยโควิดมาเตือนเนี่ยที่ทุกท่านได้บอกเนี่ยแหละ แล้วผมพบว่าสิ่งที่แต่ละท่านพาทำเนี่ย โดยเฉพาะท่านอาจารย์เดิมแท้พูดถึงฉีจี้ผมก็ได้ไปศึกษามานิดหน่อยนะครับเพราะว่า เห็นท่านธรรมจารย์ท่านบอกว่าที่ท่านเร่งเร่งทำเรื่องกุศลก่อนคือเรื่องของการช่วยคนก่อนเพราะเป็นเรื่องเร่งด่วน แล้วหลังจากนั้นท่านก็คัดคนที่ท่านทำเนี่ยว่ามีปัญหาต้องเร่งช่วยเหลือเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นปัญหามาจากสุขภาพท่านถึงมาเน้นเรื่องสุขภาพเป็นอันดับสอง นะ แล้วท่านมาเน้นเรื่องสุขภาพเนี่ย แล้วก็มาเน้นเรื่องการศึกษาเพราะว่าสุขภาพที่ไม่ดีอ่ะยกเว้นคนที่เขาจิตไม่ดีนะฮะส่วนใหญ่มาจากวิบากในเรื่องของความรู้หรือความเข้าใจในการดำเนินชีวิต ก็เลยมาเน้นเรื่องการให้การศึกษา ที่สุดแล้วท่านทำเรื่องของการลดความอหังการลดตัวตนของมนุษย์นะฮะ ซึ่งผมมองดูแล้วก็เป็นทิศทางที่ทุกท่านทำทำอยู่แล้วแล้วผมรู้สึก ประทับใจอนุโมทนาทุกท่านจริงๆนะผมมองว่าแนวทางการแก้ปัญหาของโลกเนี่ยก็คงเริ่มต้นจากที่ทุกท่านทำพาทำนี่แหละครับ อยากจะให้ข้อที่ ที่เป็นภาพรวมใหญ่นะฮะว่าจริงๆตอนนี้รายได้มาจากการบริจาคเป็นส่วนใหญ่นะ แต่จริงๆรายได้ของ องค์กรเนี่ยมันควรจะต้องมาจาก การมีสินค้าบ้างการบริการบ้างหรือ อะไรในอนาคตข้างหน้านะครับ การสร้างคนเนี่ยก็ต้องมี ทั้งองค์ความรู้มีงานแล้วก็ มีรายได้ให้เขาอะนะฮะเพราะยุคนี้มันอยู่กันลำบาก ครับ ซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องอนาคตภายภาคหน้านะฮะ ก็คงจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมได้ไป ร่วมกับองค์กร ไปสัมมนานะฮะในหลายๆที่อ่ะเขาก็ ในโลกนี้นะคนทำธุรกิจในยุคนี้เขาก็พยายามเน้นเรื่อง เอส อี นะฮะคือ Social Enterprise บ้างในเรื่องของการ มูลนิธิต่างๆก็มีเรื่องของจิตอาสาก็เยอะนะฮะ รู้สึกว่าคนไทยที่คิดที่จะช่วยคนอื่นๆเนี่ยมีเยอะอยู่ครับ เพียงแต่ว่าเราอย่างที่ท่านเดิมแท้ว่านะ คงต้องจับปลาตัวใหญ่บ้างนะครับ แล้วก็องค์กรใหญ่ๆเขาก็จะมีงบประมาณที่จะสนับสนุนอยู่แล้ว แล้วเมื่อทิศทางเป็นอย่างนี้ผมก็คิดว่า ทุกท่านเนี่ยก็พานำแล้วผมเองเป็นปลาตัวน้อยตัวเล็กเนี่ยที่จะ ทำหน้าที่ ผมบอกท่านเดิมแท้ว่าผมว่าทำอะไรมากไม่ได้นะท่านท่านเป็นน้ำในลำธารเนี่ยที่ไหลลงมาเนี่ย ผมทำหน้าที่เพียงเอาหิน ยกหินที่มันขวางลำน้ำอยู่เนี่ยออกบ้างก็แล้วกันให้น้ำไหลให้คล่องขึ้น ผมขอทำแค่นี้นะ อะไรที่พอทำได้เนี่ยผมจะทำให้แต่ก็ทำตามความสามารถนะครับ อ่าก็ขอ ให้ทุกท่านรักษาสุขภาพมีชีวิตยืนยาวแล้วก็มีกำลังนะฮะเพราะว่าท่านเป็นกำลังสร้างชาตินะอย่างที่อาเป๋มพูดนะทุกคนเป็นกำลังที่จะสร้างชาติ สร้างโลกต่อไป ก็อนุโมทนาครับประมาณนี้ครับท่าน
สาธุสาธุครับ
สาธุครับขอบคุณครับ
การประชุม ครั้งที่สี่ทับสองร้อยหกสิบสี่หรือครั้งที่ยี่สิบสองก็ยุติลงแต่เพียงเท่านี้นะครับหลายๆท่านก็ไม่ไม่ได้ให้ข้อคิดเป็นประชุมเอ้ยให้ข้อมาหนึ่งนาทีเพราะว่าท่านอยู่ในรถบ้างเดินทางบ้างอโยก็หยุดประชุมไปแล้วอะไรบ้างนั่นก็การประชุมวันนี้คงยุติเท่านี้ครับขอบคุณครับสาธุทุกท่านครับเชิญครับ
สาธุทุกๆท่านครับ
ครับ